เคยสงสัยไหมว่า ข้างในหัวเรามันมีอะไรมากกว่าความคิด ผมว่ามันอาจจะเป็นประตู ประตูสู่จักรวาลอื่น นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าสมองของเราซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ทั้งหมด มันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลก็ว่าได้ ผมเคยอ่านงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่บอกว่าการทำสมาธิขั้นสูงสามารถเปิดงานบางส่วนของสมองที่ปกติแล้วจะไม่ทำงาน มันเป็นไปได้เหรอที่พวกเราจะสามารถเดินทางข้ามมิติได้ด้วยแค่การนั่งสมาธิ ผมเคยถามเพื่อนที่เป็นนักฟิสิกส์ เขาตอบกลับมาด้วยรอยยิ้ม อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ถ้าเราเข้าใจสมองของเราอย่างถ่องแท้ ลองจินตนาการดูสิครับ เราสามารถสำรวจดาวเคราะห์ใหม่ พบสิ่งมีชีวิตต่างดาว หรือแม้แต่แก้ไขปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติได้ แค่ปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในสมองของเรา บางทีจักรวาลที่เราตามหา อาจจะอยู่ในหัวเรานี่เอง